ตัวไหนครับ ชื่อ
ฤทธิเดช เสเพชรตุก ส.สุภาภรครับ
อ่า ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาหลายวันครับ
อันนี้มาแทนเหรอ
ครับ
รู้ตัวกี่วัน
ตัวประมาณ สิบกว่าวันครับ
อืม ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.สุภาภรครับ
อยู่ที่จังหวัด อยู่จังหวัดอะไร
จังหวัด
เราอยู่ที่ไหนในจังหวัดอะไร
บุรีรัมย์ครับ
อ๋อ แล้วอยู่นั่นมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรามั่ง
เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
ก็พวกในค่ายเชิญเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้าปีครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
สูงร้อยห้าสิบสี่ห้าสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโลครับ
สามสิบเจ็ดนี่นะครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เป็นสไตล์เขาครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเสรีภาพเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเลย
ครับ
ครั้งแรกด้วย และรู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเสรีภาพ วางเกมวางแผนยังไงดี
รอดูทีเดียวครับ
อ่ะก็เดี๋ยวต่อยตามสไตล์เราเนาะ ไปแก้ไขอาวุธก็ไว้เดียว ล่าสุดเราไปต่อยที่ไหนไว้
ต่อย ที่แถวสุรินทร์ครับ
เป็นไงบ้าง
ต่อย
ชนะหรือแพ้
ชนะน็อก อ่ะต้องมีชัยครับ
อ๋อ ชนะน้องมาด้วย อันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
ปล่อยต่อย วันนี้ชั่งต่อยเนาะ
ครับ
วันนี้ต่อยที่เวทเท่าไหร่ สามสิบเจ็ดกิโลเมื่อกี้ชั่งหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ สามสิบเจ็ดเป๊ะครับ
พอดีเลย มาผ่านเรียบร้อย ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
คุมครับ
กี่กิโลได้
คุมมาสามสิบเจ็ดนี่
ไม่ถ้าโลหนึ่งสองโลเงี้ย คุมกี่กิโล
ครับ คุมมาหนึ่งกิโลครับ
หนึ่งกิโล ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ละของเรา
ยี่สิบสามครั้งครับ
คนจังหวัด เราเด็กที่ไหน
บุรีรัมย์ครับ
เด็กบุรีรัมย์ เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอน
ครับ
พร้อมเอาชนะไปฝากนะ
ครับ
อ่ะ ขอให้โชคดีก่อนครับ